บทสวดพาหุงหรือบทพาหุงมหากาหรืออีกชื่อหนึ่งว่าบทชัยมงคลคาถาเป็นบทสวดสรรเสริญชัยชยนะของพระพุทธเจ้าที่มีเนื้ออริพานชนทั้ง8ครั้งได้แก่ชนะพญามารชนะยักษ์ที่เหิ้มหานชนะช้างตกมันชนะองคุรีมานชนะหญิงที่ใส่ลายป้ายสีชนะนักโต้วาทีฝีปากกลา้า ชนะนาคอันธพาลและชนะพรมที่มีความเห็นผิดบทสวดพาหุงมหากามีสองบทบทแรกเป็นบทสรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้าส่วนบทที่สองเป็นบทฉลองชัยชนะของพระพุทธเจ้าหากผู้ใดสวดทุกวันจะพลิกดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ หันธรรมยังพุทธ,ธาชยมังคละคาทโยอภนามาเสภพาหุงสหาสามพินิมมิตสาวุธันตังครีเมขลังโุทิตะโครสเสนามารังธานา ที่ธรรมวิธินาชิตตวามุเนโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคลานิมาราติเรกกรมพิโยจิตาสาภาราตินโครัมปนาละวะกรขมขา,มท,าทยมขังขันตีสุทันตวิธินาชิตตวามุเนโทตันเต ชาสาภาวตุเตชยามังคลานินาลาคีริคะชาวารังอาิมตาตภูตังทาวากิจกรรมสเสนียวาสุธารุนันตังเมตํมพุเสกวิทินาชิตวามุเนโทตันเตชาสาภาวตุเตชยามังคลานิอุคตค ก้ามำติหาทถสุธารรุนันตังทาวันติโยชนะปธรรมคุลิมาลวันตังอีทีพิสังคตมโนชิตตวามุเนนโทตันเตชะสาภาวตุเต ชยยมังคลานิกาตวานิกาธรมุทรังเอวค้าพินิยาจินจายทัวทวจนังชนะกายยามาเชีสันเตนโสมวิทินาชิตตวามุเนทัวตันเตชาสาภาวตุเตชยยมังคลานิสัจังวิหายมติสัจกระ วาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทะพูตังปัญญาปเทปัจฉลิตตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตัยมังขาลานินันโทะปานันทะพุชธคังวิพุทธังมาเหติิงปุตเตนะเทระพุทธเคนะนธรรมะ ปยัญโตอีทุป,ปเทสาวิตินาเิตตวามุเนนโทตันเตชะสาะภาวะตุเตเทยมังคลาเนทุคาห์ทิติพุชเชียนาสุธาทะหัตถงพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญานาคาเทนาวิตินาเิตตวามุ นินโทตันเตชะสาภา,าวตุเตยชยามังคลานิเอตาปิพุทธชยามังคะลาอัตคาทายยวาจโน,นทินาทินเนา,ารเตรมตันทีหิตวาน,านันเนกวิวิธาเนจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยยานโรสปัน 有。<Yeah. S 2> oh. มหาการุณิโกนาโทหิตายสาปปานินางโคเรตวาปารมีสัพปาปตัวสัมพุทธิมุตตมังเทเตนะสดจวะเจนอะโหตุเตจยามังคลังเยานตัวโพวทยามุเรศกยานันทิวัตโนเอ วหวังตะวังวิเชโยโหหิเชญาสุเชยมังคะเลอปาราชิตตปันลังเกสีเสปตะวิโขคะเลอภิเสเกสะปะปุทธานังอาค้าปตัวปมวตติสุนันคานตังสุมังคาลังสุปปาพาตังสุหัวติตังสุขโนสุโมหตัว च सूयतां ब्रह्मचारिषुपथाखिनां कायकां वाचा कामं पथाखिनां पथाखिनां मनोकामं पनीते पथाखिना पथाखिनानि कथवा नरपान्दा ते पथाखिरे ตุสาพะมังคลังราคันตุสาะเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเตภวตุสาพะมังคลังราคันตุสาะเทวตาสาภธรรมานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเตภวตุสาพะมังคลังราคันตุสา เทวตาสาภังคานุภาเวนัสธาโสทีพวันตุเตนาคาตยาคาพูตานังปาปาคาหานิวารนาปริตาสานุภาเวนหันตวเตสังอุปาทเวนาคาตยาคาูตานังปาปาคาหานิวารนาปริตาสานุภาเวน หันตวาเตสังอุปัฏเวนาคาตยาคาภูตานังปาปาคาหานิวารณาปริตาสานุภาเวนหันตวาเตสังอุปัฏเวสัพะโรขวินิมวตโตสัพสันตาปวาชิตโตสัพเวรมติกันโตเนียพุโตจตุวังภวะสัพเพติโยวิว ชนตุสัพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรารโยสุขีทีขายุโกภวาอภิวาธนาสิริสเนจังวุธาปจานิโนจัตตาโรโอธรมมาวัทันติอายุวันโนสุขังพลัน